แบบฝึกหัดอ่าน ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชโทรเลขอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ ดังนี้ ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจมา เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อประเทศและประชาชนชาวไอร์แลนด์ นายแพทย์ไพศาล เทพปฏิพัฒน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองเปิดเผยว่า ในปีนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติจากองค์การอนามัยโลก ให้เป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลองวันงดสูบบุหรี่โลก กระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดกิจกรรมการปั่นจักรยานเชิงคบเพลิงไปทั่วประเทศ และจะกลับมาที่จังหวัดระยองในวันที่ 28 เดือนนี้ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เร่งเร้าให้อินเดียและปากีสถาน เปิดการเจรจาเรื่องแคชเมียร์ หลังจากที่ชาวซิกส์ 36 คน ถูกสังหารหมู่ที่นั่น ซึ่งนายกรัฐมนตรีอินเดียได้กล่าวประณามว่าเป็นการกระทำของลัทธิป่าเถื่อนที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า จบข่าว นายวุฒินันท์ นาหิม อ่าน